งานนี้งานหนักเลยนะครับสำหรับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะว่าเพิ่งเปิด set up รัฐบาลมาเมื่อไม่นานนะครับเพิ่งมีคณะรัฐมนตรีประชุมครม.ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองมีเผือกร้อนมาให้ตัดสินใจอีกแล้วครับเพราะว่าล่าสุดปปช.เนี่ยเขาได้มีการชี้มูลความผิดครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งณปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือเป็นครูใหญ่ของของคุณครูทั้งประเทศนะครับดูแลเรื่องการศึกษาของทั้งคุณครูแล้วก็ดูแลความเป็นอยู่ของนักเรียนทั่วประเทศครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการปปช.เนี่ยเห็นควรว่าให้ส่งเรื่องนี้ไปให้กับผู้บัญชาการหรือผู้มีอำนาจในการแต่งตั้งหรือถอดถอนดำเนินการทางวินัยให้เป็นไปตามหน้าที่และอำนาจเนื่องจากเรื่องเนี่ยมีการกล่าวหา ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงนะครับก็เรียกง่ายๆว่าปปช.เนี่ยเขาชี้มูลว่าโอเคมีความผิดแหละแต่แต่มันเป็นความผิดด้านวินัยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งเรื่องนี้เนี่ยไปให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งณขณะนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีนี่แหละให้พิจารณาดูครับว่าตกลงเนี่ยจะมีการ ทำอย่างไรจะถอดถอนจะลดเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีก็ต้องวัดใจครับว่านายกจะ ให้ทางออกกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างเพราะอย่างที่บอกครับว่าภาพลักษณ์ของครม.เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยถือเป็นตำแหน่งสำคัญของชาตินะครับ งานนี้เนี่ยก็ต้องวัดใจคุณเศรษฐาทวีสินกับความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยด้วย